มาตีไม้นี้กันต่อเนาะ เลาะแคมไห่หน้าเนี่ย แบบนี้โอ้ยเดี๋ยวมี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 ตัวมีตัว โอ้ยกัดไปเลย มีใคร กัดแล้วไปแล้ว กัดแล้วไปแล้ว กัดแล้ววัดเลย นี่หืม มาแล้วแต้มแรกแหกหมานท่านผู้ชม <laughs> หลอดแล้วเนาะ นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะหลอดแล้วเนาะผลงานหนึ่งแต้มมันหมานเนาะ จากอ่ากบยาง monster เนาะของค่าย Monkey Fishing เนาะ มันหมานนะท่านผู้ชม ขึ้นโคกไปเลย เห็นได้ขึ้นโคกไปเลยเนาะแต้มสองนะผู้ชม เอาท่านผู้ชมนี่เนาะแต้มสองมาเลยเนาะใส่สวยๆเลยเนาะ ครับสบายดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็หน้าหน้านักทุกปลาทุกๆคนนะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไซ Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ พิเศษเนาะมื้อนี้บ่าวไซก็จะพาทุกคนมาออกหมาย test action เหยื่อเนาะ ใหม่ที่สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีเนาะส่งมาให้บ่าวไซรีวิวเนาะมื้อนี้เนาะ แล้วก็ลอง test action ให้เนาะนั่นก็คือเหยื่อตัวนี้เลยเนาะ กบยาง monster จากค่าย Monkey Fishing เนาะตัวนี้เนาะ เป็นกบยางค่ายลาวเขาเองเนาะ ค่ายนี้บอกเลยนะมีแต่กบยางงามๆเนาะ อ่าเป็นลาย สวยๆงามๆทั้งนั้นเนาะสำหรับค่าย Monkey Fishing เนาะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นรุ่น Monster เนาะนี่เนาะนี่เนาะหน้าตาแบบนี้เนาะนี่ Monster ขนาดเป็นสามเซนเนาะน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดห้ากรัมเนาะ แล้วก็ตัวเบ็ดเป็นเบอร์สองเนาะตัวนี้ ใบหลิวขู่เนาะดัดมาอย่างดี นี่หน้าตาสวยงามเนาะ พิเศษเนาะเหยื่อตัวนี้ทางอ่าเจ้าของเพิ่นเคลมมาว่า เวลาลงน้ำนะสีมันสิเด่นเนาะท่านผู้ชม อ้าว บ่รอช้านะท่านผู้ชม มาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันเลยเนาะว่าบ่าวไซสิมีผลงานบ่ดอกมื้อนี้เนาะกับการใส่เหยื่อ monster เนาะจากค่าย Monkey Fishing เนาะถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเนาะท่านผู้ชม มาต่อไม้นี้กันแล้วเป็นไม้ดุดใหม่เนาะ แต่ว่าบ่าวไซเห็น นี่เนาะขึ้นมาบ่ฮู้ว่าเป็นคอกหรือยังนะ ยิบๆปลาหน่อยเดี๋ยวลองตีไปมามันมีเหลี่ยมตีหน่อยแห้งนะเดี๋ยวตีเลยไป น่าจะปลาหน่อยนะบ่แม่นคอกดอก โอ้โห ตียากชิบหายเลย ช่องนี้ ช่องแคบ เป็นดูสิเอาบ่ มีตัว บ่แม่นคอกเนาะปลาซิวขึ้นมา ตีเลาะแคมยังบ่กัด โอ้ย สิพลาดตกน้ำแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ครึมๆเนาะฝนคือสิตก โอ้บ่มีตัว ไปย้ายไม้กันต่อ โอ้โหเหลี่ยมนี่ ยังได้ โอ้เอ็กซันดีนะท่านผู้ชม แต่ปลาไปใส่มาด้วย นี่นี่ตัวอยู่ น่าจะปลาสูตรนะ น่าจะปลาสูตรเนาะขึ้นไกลๆนะ ตีหลอกแคมปลานี่มัน เอาได้ไหม กัด กัด มา ตีไม้นี่กันต่อเนาะ หลอกแคมไห้หน้าเนี่ย แบบนี้นี่โอ้ยตัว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  โอ้ยกัดบ่ถึง เดี๋ยวทำ กัดแล้วกัดแล้ว เดี๋ยวทำ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ววัดเลย นี่ มาแล้วแต้มแรกแหกหมานท่านผู้ชม <laughs> หลอดแล้วเนาะ นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะหลอดแล้วเนาะผลงานหนึ่งแต้มมันหมานเนาะ จากอ่ากบยาง monster เนาะของค่าย Monkey Fishing เนาะ มันหมานนะท่านผู้ชมกบยางสีสันสวยงามเนาะ ปลากัดดีโคตรๆเนาะวันนี้เนาะ ออกมาไม้นี่เนาะนี่ หลอดตีหลอแคมคันนี่เอาเลยเนาะตุ่มนะ เอามันมาเนาะเดี๋ยวบอไซคอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะมาตีกันต่อท่านผู้ชม หล่อแคมคันนี้ อย่าไปประมาทนะมีตัวขึ้นมานอนเฉยนะ นี่ตีคอมันเลยเนาะ เช็คบางอีกมันต้องมีหลายตัวเนาะไม้นาเป็น น้ำตื้นๆ ปลาคอนามันหมักแอบอยู่ มีตัวนี่แบบต้องเอาแล้ว หลอกแคมไม่ไหม แอคชั่นอย่างดี ฝนก็จะตกแล้วเนาะ ตีกันฝั่งคอลงมา เลาะแคมคันเหมือนเดิม ในตัวก็ จุ่ม เดี๋ยวมันดูนี่นี่มีตัวมีตัว เอาบ่ เอาบ่ บ่เอา มีตัวนะอยู่บนปาก ปากระบายเนาะ ตัวเบ็ดเปิดซื่อๆมันเลยอันนี้ตียาก โอ้เหนียวจัด โอ้ปลาสูตรหรือปลาขอเนาะ จำไปก่อน นี่มองนี่เมื่อกี้นี่ ได้กัดลูกปลาอยู่ ปลาขอน้ำต้องตีเซ็กละเอียดละเอียด เดี๋ยวมันต่อ พวกอยู่พวก อยู่พวกอยู่พวกต้องตีเผื่อ นี่ตีเซิงเลย น่าจะประสูตินะบางที ลักษณะนี้ กัดปุ๊บหายเลย นี่ ตีผ่านป่าบัวนี่มา มันจะมีตัว ขอเจอมา มันมีตัวโดดจะอยู่นอกที่นี่แต่น่าจะเป็นปลาสูตร ไกลๆเลย ค่อยๆเจอมันตีในปากเลย เหลี่ยมนี้เลย ตุ้ม โอ้ยเหงื่อ <laughs> ลม โอ้ตียากว่ะ ลมมันแห้ง มาท่านผู้ชมมาไม้นี้กันต่อเนาะ ฝนตกปลายๆเนาะ กับเหยื่อ monster จากค่าย Monkey Fishing เนาะ มาเจอกลิ่นไม้นี่ ฝนตกแบบนี้ปลามันจะกัดเนาะ มาเจอกลิ่นกันเลย กัด อยู่นอก ลองดู ลองเบิ่งเนาะ สองสายบนเนียนเนาะ คายก่อนเนาะวัดว่าวเลย โอ้กบตัวใหญ่ขนาดนี้ โดดลงน้ำ ว่าวไปเลย กัดจะมองนี่ หกเนาะ เซ็กเนาะ ขึ้นโคกไปเลย เห็นได ขึ้นโคกไปเลยนะแต้มสองนะผู้ชม สวยๆ เจอเอาเอาท่านผู้ชมนี่เนาะแต้มสองมาเลยเนาะใส่สวยๆเลยเนาะ มันนี่ก็มาต่อไม้เดิมไม้ประจำไม้ปลาบัวนี่คือเก่าเนาะเพราะว่าไม้อื่นเงียบเนาะ เอามันมาเนาะกับกบยาง monster เนาะจากค่าย Monkey Fishing เนาะมาใส่ได้สองแต้มนะเดี๋ยวเขาเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะไก่สิคำนะ มาท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะเอามาสรุปผลงานการออกหมายเลยดีกว่าเนาะกับการใส่ เหยื่อกบยาง monster เนาะจากค่าย Monkey Fishing เนาะถือว่ามื้อนี้บ่ใส่มันๆนะท่านผู้ชม ได้อยู่สองแต้มเนาะโอ้โหใส่สวยๆเนาะเกือบบ่รอดนะท่านผู้ชมเนาะ ไปตีปลาขอไม้นาได้หนึ่งแต้มเนาะแล้วก็ย้ายไม้มาอีกเป็นไม้น้องบัว ไม้เก่าไม้เดิมเฮานี่ก็ได้เพิ่มอีกแต้มหนึ่งเป็นสองแต้มเนาะไม้นี่ก็ปลาลักสมควรเนาะปลาหลายเนาะแต่มันลัก ต้องมีเทคนิคในการตีนะนั่นคือกอซาซาเนาะ แล้วคอยเจอปลายคันเอาเนาะ กัดแน่นอนนะเขามีตัวเนาะเอา สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเว็บไซต์เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย